วันนี้ผมเอาเหรียญดาบหัก หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ ออกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด จังหวัดสุพรรณบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะ มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะ แต่ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์เมืองวงวานชั้นสาม ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดตัววอแหวนนะครับผมมุมล่างตรงกลาง บริเวณตรงเส้นลวดตัววอแหวนนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัววอแหวนเนี่ยจะหนานะแต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมด้านบนตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงร่องน้ำนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะ เห็นไหมครับผมบริเวณตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเนี่ยผมจะแคงให้ดูนะ จะเป็นเส้นลวดนะครับผมบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นคอท่านนะครับผมมุมนะฝั่งซ้าย บริเวณนะครับผมตรงพื้นคอท่านนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดคอท่านนะครับผมมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดคอท่านนะครับผมมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมลงมานะ เป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะ คมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายด้านใน บริเวณนะครับผมตรงพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งๆนะหลายๆเส้นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะขึ้นชัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผม บริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะถ้ามีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะถ้ามีแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่จะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวต่อเต่านะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดตัวต่อเต่านะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวมอมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวมอมานะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมบางๆนะคมขึ้นไปติดกับเส้นลวดอักขระอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมด้านใต้เส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกนะเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกนะเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายบริเวณตรงด้านในเส้นลวดยัน บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณด้านในเส้นลวดยันเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมลักษณะแบบนี้ตรงเส้นลวดยันเนี่ยจะหนานะครับผมแต่ตรงด้านในเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดอักขระด้านในบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะ คมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่จะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ปองสุพรรณนะเหรียญที่ผมนำมา เหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะแต่ถ้าเป็นเนื้ออัปปากานะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางแล้วนะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้อาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ